อยเสียน็อกดาวน์พอครับ
จานผมว่าขึ้นโดนผมบอกเลยเขา DBS อะดิและระยะทางมันแคบเกิน
โอ้โห
และจังหวะนี้ยังไงดีเดินหาไม่เจอแล้วเอาแต่ยิงพลาดเองแบบนี้เรียบร้อยเลยครับกุชชี่เบลกุชชี่บอยไปคืนเหมือนกัน
เอาละครับเทรดกันไป 1-1 ครับผมในปีกาโดแล้วก็ชาพื้นที่เข้ามาแล้วครับเซอร์วุรัสยิงบันเตอร์ปอมมาจากติดหน้าต่างสเปนแบบนี้ฟรีๆเฮ้ยเหลือเชื่อสลับยังไงสลับได้หนึ่งมาจากไซแหลกได้เฉินยิงหุยฮะ
เฮ้ย เอ้า ยังไง
ขอไป
เฉินจิงหวยแล้วก็คีซามะครับคนสุดท้ายหรือเปล่ายังไงดีแล้วก็ซ้ำออกจากเกมไปโดยแดงใบเล่ คือต้องบอกว่าแอนตี้นี่จังหวะนี้ก่อนแล้วกันลองเคตะเปใส่มาฟินไปแล้วโดนคืนเทรดโดยโอลิมปัสเหมือนกันครับคุณผู้ชมแลกหมัดต่อหมัดเหมือนกันแล้ววงตบป๊อปกลางแบบนี้น่าเสียดายแทนแอนตี้เมื่อกี้อุ้ยแล้วโอลิมปัสให้2ตัวคมอยู่แล้วกับหน้าปืนใหม่นะจานอันนี้
ทูดัก ใช่โอ้ย คูณ3แล้วเลดดอนสลับมาเหลือ20เนย้อยมาตรงนี้เลยไปโอลิมปัสเดินแรงแกง6แล้วเลือดของเอ็กซ์สเตเดียมเหลือน้อยทั้งคู่แล้วสปาดมาเก็บอีกหนึ่งครับโอลิมปัส3ก่อน1
เอาดิ
3ก่อนเรียบร้อยปิดท้ายโดยลีโซ่จากไวกิ้งครับ
โอ้โห โอลิมปัส ใช่
ไม่ได้นะนอนต้อง
ต้องนอนต้องพักผ่อนนะ
เต็มที่ตรงนี้ก่อนอันนี้เอาแล้วครับเบโดชาเปิดหัวลิชินสุแต่โดนเทขึ้นมาจากโคซี่อาราบาครับถือว่ามาได้อย่างรวดเร็วเลยฮะแล้วเนี่ยฮะเป็นข้อดีจากการมูพร้อมกัน
อันนี้ดี
นะครับ
นะครับส่วนที่เราไม่ชัวร์เนี่ยก็คือมุมพร้อมกันดีกว่าถึงแม้จะน็อกหนึ่งเนี่ยจากริวชินจูแต่ว่ามีการ trade ได้ระบอลไทกอจังหวะนี้ขึ้นมาตัดภาพไปที่วีดิเซลครับตัดภาพไปที่โคซี่เราวาดก่อนจังหวะนี้และสเปรย์กดหัวไปเรียบร้อยวีดิเซลได้2
ครับ
kill แต่ว่าเวยเหม่งครับเปิดน็อกบอลให้กลับไปด้วยระเบิดแต่ยังไงก็ชุบได้นะครับระยะมันไม่ได้มีความเสียหายอะไรมากเท่าไหร่แบบนี้ไม่ลงตัว
โอ้มีโดนกดหัวแล้วนี่ไง
สเตอร์ เรียบร้อยเลยแล้วเอาคืนให้ได้เหมือนกันแล้วตามออกจากเกมไปเลยต่อสมพงษ์แรกไปดึงยังไงชุบได้ปะ
เอามุมเสียเปรียบ ไม่ได้
เรียบร้อยแล้วจะมาเหมือนพยายามจะเข้าวงแต่โดนระเบิดตัวเองเอ้า
อุ้ย เอา ระเบิดเพื่อนลูวิก มาจากข้างหลังเหลือเชื่อต่อลำวงเดินต่อมาติดแฟดไดโน่ปาดหายไปหนึ่งครับผมแม่โลโก้สีเดียวกันอีกเหลือจะเชื่อไดโน่เก็บ 2ได
เฮ้ยไดโน่
โน่ reload ขวา
double knock
triple ไป triple kill ไหม
ใจมา
ติดหัว
ยังไงแฟลชไฟไปก่อนช็อตนี้แต่ว่าซ้ำ kill ออกจากเกมของเจ้าตัวไปก่อนแล้วกูชี้อีกด้านนึงเปิดน็อกพียูไปเหมือนกันคุณผู้ชมเมื่อกี้ระเบิดเพื่อนเหรอเพิ่งเห็น
ลง ใช่
ไดโน่ยังไงจะเอาให้ได้ไหมแฮมซี่เหมือนจะชุบเพื่อนแต่ต้องมาทำเกมก่อนหรือเปล่าครับจังหวะนี้แต่ว่าต้องเลือกนะ20วิคือถ้าเข้ามาทำหนูคาวาอีอาจจะกลับไปชุบเพื่อนไม่ได้นะวง4 จาน
โอ้ผมว่า ยังไงฮะ
เอ้า แล้วไม่ดัน
ดัน
ต้องดัน
สายเปิดเห็นกระเป๋า
แฮมซี่ชุดเดียวไปเลย4 kill เสียลูบิกไปเมื่อกี้ระเบิดเพื่อนเพิ่งเห็น
ใช่ แล้วเหรอเกมนี้
นั่นดิคือ position มันเข้าไม่ได้ปะมันกินน้ำเยอะเขาสูง
หวาน ปาบ
ชุดเดียวกระโดดแบบนี้เรียบร้อยกุชชี่เบลไปเลย
งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว
เย่เย่
4-1 ครับผมไม่ถือว่ารูมนะ
หุ้ยแต่ซูยินสวยนะซูยีพีไนตี้ด้วยจานปืนเอาจัด
ใช่ครับผม มะกรูดมาครับมะกรูดมา มะนาวมาตะไคร้มา
ยังไง
ตะไคร้ตะไคร้
โหฮิว
ตะไคร้
ตะไคร้
เอามายำครับผม
ยำเหรอ
ยำเลยไม่ถือว่ารูมหรือว่าเรียกว่ายำ
อ๋อ โอเค ก็คือปูไอ้ตะกูไอ้มะนาวอะไร
เพื่อยำเลยเรียบร้อย
เพื่อยำเรียบร้อย
สองสมพงษ์
สมพงษ์เลยครับได้ไก่ไปในเกมนี้
ได้2อ่ะ
1
2ไหมเห็นแล้ว
เห็นแต่ว่าเอ้าแล้ววิ่งมาแบบนั้นทีนี้
เอาจะสามแล้วนะ
2กระสุน9นัด
จะสามนะ
โอลิมไป
กระสุนหมด
เหลือ1แต่เขาได้แน่นอนครับกำลังใจมาแบบนี้เก็บ3ไปก่อนโอลิมปัสสวยจัด
โอ้โห
โอ้โห
อ๋อหลบก่อนตอนนี้โอ้เครื่องติดจัดเลยอะนี้ ABC ลงไปถึงโอลิมปัสเนี่ย ว้าวแล้วไก่กุ๊ก
อย่าง SSC ด้วยครับ
ครับผม
ที่น็อกไปครับจังหวะนี้แล้วแพนเซอร์ฟอลมาสอสมพงษ์เกิดอะไรขึ้นกับไทยไฟตรงนี้
ขวา หาไม่เจอ
นูบก็ไม่กล้าขยับตัวแบบนี้ยังไงดีฮองเอฟเปิดเรนโบว์แดชไปด้วยฟาร์มาสเลยครับคุณผู้ชม
1v4 ครับ
แล้วส่งเรนโบว์แดชออกจากเกมไป5 คิวจากฮองเอฟและได้มาเหมือนกันอิมเมจินโดนน็อก
น็อก โอ้เป็น
ได้ปะไฟ
อ๋อแต่เหมือนจะไม่ถึง
ถึง ไม่ถึงเลยครับ สั้นไปเอ้ยถึง
อุ้ยโดน
เอาชก
แล้วมินิอีกที
โอ้โหเรียบร้อยดีลูกนี้ฝัง
ยังไง
แน่นอนกระโดดยิงด้วยเลยแบบนี้
โดนยิง โอ้โห อะไรสิ
เอ้ยว่าลีแข็งจัดคุณอาร์ตเอ้ยยิงไปทั่วแล้ว